สวัสดีครับเครื่องมือเกษตรbyลูกชายหมอใจครับ วันนี้ผมพามาดูเครื่องตัดหญ้ามาทำความรู้จักกับเครื่องตัดหญ้าอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแบรนด์ใหญ่นะครับ เป็นสัญชาติเยอรมัน ยี่ห้อ Holzfforma นะครับ ตัวนี้เป็นที่นิยมเป็นอันดับ สาม ของแคนาดาเลยนะครับ ตัวนี้ ชื่อว่า Holzfforma เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ เป็นเครื่องยนต์ สอง จังหวะส่งกำลังด้วยแกนสลิงนะครับ ขนาด สี่สิบสี่จุดสาม ซีซี เครื่องยนต์เนี่ยให้กำลังขับ สองจุดเก้า แรงม้าเกือบ สาม แรงม้าเลยที่รอบ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ บริษัทผู้นำเข้าก็คือ Spykar เนี่ยรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันว่ามันมีอะไรบ้าง มาดูโฉมเต็มตัวครับของ เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ Holzfforma ครับแฮนด์เป็นแฮนด์ไกเร่งเบิ้ลนะครับ แล้วก็เป็นทรงทางซ้ายกว้างทางขวาแคบทรงอเมริกันนะครับ ที่เราเรียกว่าแฮนด์ซิ่งนั่นแหละ ประกับยึดแฮนด์ซิ่งเป็นทรงยกสูงครับ ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมล้นหลามเลยทีเดียว ดีไซน์โปรไฟล์ของเครื่องยนต์นะครับ ออกแบบให้เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนมากกว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้ง ซึ่งผลของมันก็จะทำให้ลดการสะบัดซ้ายขวาได้ดี อุปกรณ์ประจำเครื่องที่ เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ Holzfforma ตัวนี้ให้มาครับ จุใจจริงๆไปดูกัน เริ่มต้นเลยครับ ตัวนี้เป็นกระปุกเอ็นพร้อมใช้มีเอ็นให้ด้วยนะครับ ถัดมาเป็นใบตัดทรงสามแฉกครับ ถัดมาอีกเป็นใบตัดวงเดือนครับสำหรับสายตัดหญ้าที่มีต้นไม้แซมพลาดไม่ได้เลย ถัดมาอีกครับ เป็นสายสะพายแบบเต็มตัวแบบนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไหนให้เลยนะครับ น้อยยี่ห้อมาก จากนั้นเป็นเครื่องมือประจำเครื่องครับ และอันสุดท้ายก็คือแว่นตากันเศษครับผม มาลงลึกข้อมูลทางเทคนิคครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ รายละเอียดก็คือเครื่องยนต์ สอง จังหวะความจุกระบอกสูบเห็นไหมครับ สี่สิบสี่จุดสาม ซีซี ใหญ่มากนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า ขนาดลูกสูบ สี่สิบสอง มิลครับ ช่วงชัก สามสิบสอง มิล กำลังเครื่องยนต์ครับ เกือบ สาม แรงม้าแน่ สองจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ และที่สำคัญนะครับ รอบที่เขาให้มาณ สองจุดเก้า แรงม้าเนี่ยทำได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ถังน้ำมันจุได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด ลิตร สายสะพายแบบเต็มตัวครับ ซึ่งทำให้การแบกรับน้ำหนักเครื่องตัวใหญ่ที่มีขนาด แปดจุดห้า กิโลกรัมเนี่ยตัดแล้วไม่มีความเมื่อยล้านะครับ ซึ่งน้อยมากที่จะให้สายสะพายเต็มตัวแบบนี้ เฉพาะสายสะพายรู้ไหมครับ ราคาหลักพันเลยนะครับ ตัวแทนนำเข้า เครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ Holzfforma เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างมากเลยนะครับ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือเครื่องมือ เครื่องมือช่างสำหรับในการตรวจเช็ค คาร์บูเรเตอร์ของ Holzfforma เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ นะครับ จะสังเกตว่าจะมีหลายอย่างเลยนะครับ อย่างตัวนี้ ตัวนี้เป็น Pressure Gauge นะครับ เป็นไขควงในการจูน นะครับมี pressure gauge ให้ด้วย แล้วก็มีเกจในการเช็คคาร์บูเรเตอร์ให้ด้วยนะครับ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เขาเล็งเห็นว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเมื่อออกสู่ตลาดแล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องมีสถานบริการที่ดูแลเครื่องนะครับ เมื่อถึงอายุการซ่อมบำรุงเนี่ยก็ต้องมีตัวแทนชัดเจน ดังนั้น ลูกชายหมอใจ เป็นส่วนหนึ่งเป็นที่ที่หนึ่งนะครับที่เราตั้งใจจะรับ ยี่ห้อนี้เข้ามาดูแลด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ได้รับมอบอุปกรณ์สำหรับตรวจสอบเช็คคาร์บูเรเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแบรนด์ตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เป็นแบรนด์ของ Holzfforma ชัดเจนเลย ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่า แบรนด์ Holzfforma โดยเฉพาะที่ตัวที่จะนำเข้ามาเนี่ยมันเป็น เอฟ เอส สี่ห้าศูนย์ รหัส สี่ ตัวใหญ่หนักแค่ แปดจุดห้า กิโลกรัมพร้อมกับอุปกรณ์ครบครัน สามารถไปใช้ได้เลยเนี่ย แล้วก็สไปคาก็ได้นำเครื่องตัวนี้มาทดสอบในบ้านเรานะครับ ฝากไปทดสอบที่สวนส้มแล้วเป็นเวลา สอง ปีเต็ม ผลที่ออกมาสไปคาเป็นที่พอใจมากจึงตัดสินใจที่จะเป็นตัวแทนนำเข้ามาขาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผลการทดสอบที่สไปคาส่งมาให้เราจะเป็นยังไง และเรื่องอะไหล่ก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลครับ เมื่อถึงเวลาที่ อุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันเสื่อมสภาพตามการใช้งาน บริษัทสไปคาเขาก็เตรียมอะไหล่ไว้ให้เราแล้ว ซึ่งอะไหล่ที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อะไหล่ที่ว่าเนี่ย ถ้าสมมตินะ สมมติกันว่าเราซื้ออะไหล่ทุกชิ้นที่สไปคานำเข้ามาสำหรับเครื่องตัดหญ้า Holzfforma เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าพี่ซื้อทุกชิ้นนะ ประกอบเป็นเครื่องหนึ่งเครื่องได้เลย นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่าอะไหล่มีทดแทนทุกชิ้น และสามารถเบิกได้ผ่านลูกชายหมอใจได้ด้วย ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับ ใช้ยาว แล้วเตรียมพบกันครับ ตุลาคมนี้บริษัทสไปคาจะส่งเครื่องตัดหญ้า Holzfforma รหัส สี่ เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องตัดหญ้าพี่เบิ้ม น้ำหนักแค่ แปดจุดห้า พร้อมสายสะพายอย่างดี อุปกรณ์ครบครัน เขาจะส่งตัวอย่างมาให้เราหนึ่งตัวเพื่อจะมารีวิวนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลถึงความพร้อมที่จะรองรับงานบริการ ลูกชายหมอใจ จะเป็นตัวแทนในการดูแลซ่อมบำรุงเครื่องให้เมื่อถึงอายุเวลา ลูกชายหมอใจจะเป็นตัวแทนขายตัวนี้ด้วยนะครับ Holzfforma เครื่องตัดหญ้ารหัส สี่ รุ่น เอฟ เอฟ สี่ ห้าสิบ และพบกับตัวจริงๆ ตัวเป็นๆของ เอฟ เอฟ สี่ห้าศูนย์ เดือนหน้าครับ รอชมครับ ขอบคุณครับลูกชายหมอใจครับ สวัสดีครับ